ประกาศนะคะขอเชิญน้องๆที่ได้หมายเลขแล้วมาถ่ายภาพด้านหลังเวทีนะคะ ถ้าผู้เข้าประกวดท่านใดไม่ถ่ายภาพหรือรู้ว่าตัวเองถ่ายภาพไม่ติดกรุณาแจ้งกองประกวดด้วยนะคะสตูดิโอ แล้วก็ไลล่าบิวตี้อยู่ฝั่งตรงข้ามเวทีของเรานี้เองจำหน่ายอุปกรณ์เสริมสวยจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องสำอางปลีกส่ง บริหารงานโดยคุณแตนไลล่าบิวตี้ค่ะ ผิวสวยกระจ่างใสต้องเอทีนอัพนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสียงกึกก้องมากชาวอยุธยาสวัสดีองค์หญิงแม่
สวัสดีค่ะใครตบมือขอให้ร่ำรวยถูกหวยพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้หวยออกแล้ว
ใครไม่ตบมือแช่งให้มีสามีรูปร่างของคุณเบิร์ตนะ
ขย่งทำไมขย่งทำไม
เทสไง
มาแล้วค่ะควันนะคะเป็นการเผาหลอกนะคะ เลิก
ใช่
อะไรอ่ะ
เพราะกลัวว่าน้ำเน่าเยอะเดี๋ยวจะมียุง
อ๋อจะทำให้เราอิ่มนะคะ
ก็ต้อนรับท่านผู้ชมและผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ทุกนะคะเข้าสู่อยุธยาไนท์พลา เป็นตลาดตึก
ค่ะ
สินค้าขายเยอะแยะตอนนี้ยังมีพื้นที่ให้จองเช่ากันเยอะแยะเลยนะคะ
ถูกต้องนะคะ
เบอร์ 10มันตกตึกเนี่ย เบอร์ 10มันตกหลุมอากาศนะ
หมายเลข10อยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ป้าขอโทษ บอกให้เพื่อนซื้อพวงมาลัยเยอะนะจะได้เข้ารอบ
เชิญเลยค่ะ14 15ทางนี้เลยค่ะ
ชุดสวยจังเลย เดินเลยนะฮะ จะได้ไม่ตกไฟกันไงเดี๋ยวตกไฟเดี๋ยวไม่สวย น้องๆด้านหลังไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่หมุน แจกเงินเหรอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง น้องๆไม่ขึ้นเหรอคะ ก็ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวจะแจกรางวัล
คุณแบบคุณพจน์ขา
แล้วเดี๋ยวค่อยให้มาแทรกกันไม่ต้องรอกันอีพวก
มี 37นะคะรวมพิธีกรด้วยขอบคุณค่ะ
ที่ มันง่อยๆไม่ขึ้นเดี๋ยวปล่อยมันไปลูกปล่อยมันไป เราจะไปโง่ตามพวกมัน
หนูลงไม่ได้หนูทำงานอยู่เดี๋ยวหนูเข้าคิวเดี๋ยวหนูเข้าคิว
เราจะไปโง่ตามพวกมันลูกถึง 24
เดี๋ยวหนูต่อแถว ขอบคุณค่ะเรียนเชิญคุณพจน์ค่ะหนูขอตรงนี้ค่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวค่อยมอบเดี๋ยวค่อยมอบ
มี 2คนค่ะขอบคุณค่ะ
เรียงเลยลูกไปตั้งแถวใหม่เลยป่ะ
ขอบคุณค่ะ
เบอร์ 24ตรงนี้ ขึ้นมาเลย
ขอบคุณร้านเค้กค่ะ อะไรอ่ะกินโชว์ไว้ไหมขอบคุณมากเดี๋ยวฉันขออนุญาตวางก่อน
ทำไมหนูช้าจังเลยลูกเบอร์22อยู่ตรงไหนไปดูด้วย
ขอบคุณเสียพลและคุณการนะคะขอบคุณค่ะ
25 ไปเริ่มแถวใหม่เลยค่ะ25เริ่มแถวใหม่เลยแถวใหม่
พี่เพลินขา
18แทรกตรงไหนมาดูเลยลูก
พี่เพลิน
แทรกเลยแทรกเลยอ่ะ
ไปลูกเดี๋ยวเราจะเรียกทีละหมายเลขนะเขาบอกว่าเสียพลเนี่ยอยากเงินนี้คือเป็นเรื่องของการทำบุญ
แทรกแทรกกันให้เป็นระเบียบ
ใช่ไหมคะก็คือจะของให้นางงามเลย รถมาก
เขาบอกว่าพี่พศเขาน่ารักมาก
คืนไปเลยเหรอฮะทุกคนเลยเหรอฮะอ่ะขอเสียงปรบมือให้เสียพลกับคุณการด้วยนะคะคนละ300ทุกหมายเลขคืนกลับไปเลยแล้วก็เราสองคนได้แล้วเรียบร้อย
โอเค
คนละ100ค่ะเมื่อกี้เรียบร้อย
เดี๋ยวเรามอบตรงไหนคะข้างล่างหรือข้างบนดีคะ
พี่อย่าเฉลยสิ
เชิญข้างบนเชิญข้างบนเลยนะคะเชิญ
เรียนเชิญเสียงคนทั้งหมดเลยค่ะเอาตรงนี้เลยเหรอฮะ
เอาตรงนี้เลยเชิญเลยค่ะเชิญ
ขอแบบว่าดนตรีลูกทุ่งเลยนะฮะเอาเริ่มต้นในหมายเลข1เลยลูกมาเลย
ขอเชิญหมายเลข 1เลยค่ะ
โอ้โห
เป็นมาลัยน้ำใจนะคะจากเสี่ยพจน์นะคะ
ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะฮะ
เป็นค่ารถค่าบ้านนะคะไปอยู่ที่เดิมลูกเบอร์2มา
มาเลยลูกมาเลย
สื่อทำถ่ายภาพหน่อยเร็ว
เสียงถ่ายภาพเลยนะฮะ
เบอร์2เบอร์3ตามไปลูกขา เสี่ยเขาส่งค่ารถนะคะ
เสียงพวกอย่าจูบปากอย่าหอมแก้มอย่าลวนลามนางงามนะคะ
ขอบคุณเสี่ยพจน์มากนะคะสำหรับน้อง
ห้าตายจะได้ไม่ต้องไปช่วยงานไงให้ไปก่อน
เบอร์15มีพิเศษคือจะบอยมีรองเท้าส้นสูงไหมคะ เบอร์17รับไหมคะ รับเหมือนกันนะคะ
รับนะคะ
เสียใจดีจังเลยอยากเป็นเมียน้อยเสียต้องทำยังไงคะ
นี่หล่อน300หล่อนต้องมายืนเป็นนางกวักหน้าร้านเขานะนางกวักแม่ตุ้ยอ่ะหล่อนเห็นปะ เสียพดของด้วยตัวเองเลยนะฮะวันนี้กับคุณการคนไหนคุณการเอ่ยคนไหนคุณการคะ คุณพี่คนไหนคุณการ อ๋อมีเสียพดคนเดียว มานี่มานี่เรียกใครไม่รู้มานี่ คุณการขาเรียนเชิญด้านหน้าค่ะคุณการ ค้างแป๊บหนึ่งนะฮะค้างแป๊บหนึ่งอ๋อนี่อันนี้เหรอครับคุณการ ใช่ปะ คุณการปะคะ อ๋อไม่ตอบ เจ๊คุณการปะคะ คุณการสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดี
คุณการทางนี้ค่ะคุณการสวัสดีค่ะเมื่อกี้เสียคนให้ไปแล้วคนละ500ค่ะคุณการขา
คุณบอกอะไรคุณการเหรอคะ
บอกว่าเมื่อกี้ได้แล้วคนละ500นะคะ
อ๋อ
คุณการอย่าให้เสียชื่อและเสียหน้านะคะเพราะว่าเราตลาดอยุธยาไนท์บาซ่าของเราเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดและ
คุณ
มีเทคโนโลยีมากมายค่ะจะเจริญรุ่งเรืองค่ะ เท่าไหร่พี่เพิร์นพูดขนาดนี้1,000เนาะ
1,000 1,000
เงินที่ได้ไปไหนหรอกแล้วก็แจกน้องๆที่เล่ร่อนยามวิกาลแถวเนี้ย
แล้วเสียดิฉันไปไหน ค่ะเสียพจน์เชิญด้วยค่ะมาช่วยกันคล้องเสียพจน์ขา
ตลาดใจดีนะฮะเสียพจน์เสียการใจดี
นี่แหละค่ะเสียพจน์เสียการของเรา
เข้าใจนะไปเย็บแบงก์กันด้วยนะ
ไปซุ่มเย็บมาเหรอฮะที่ฉันไม่ทราบเลย
เดี๋ยวเอาแบงค์ไปชุบน้ำนี้นะคะสีตกไหมคะแจกเยอะขนาดนี้
บ้าไม่ใช่โรงพิมพ์ เสียพจน์อยู่ไหนเอ่ย อ๋อเหรอฮะ ไปเลยลูกต่อกันมาเรื่อยๆลูก ถูกแพทเทิร์นที่สุด
เป็นของที่ระลึกนะคะ
นะคะนี่ถือว่าเป็นการคืนค่าสมัครให้กับน้องๆทุกคนนะคะเขาบอกว่าอยุธยาไนท์พลาซ่าโอ้ย อยุธยาไนท์พลาซ่านะคะเปิดแล้วอยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนนะฮะพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ทำธุรกิจอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการค้านะคะมาร่วมกันมาอยู่ด้วยกันตรงนี้เขาบอกว่าอยุธยาไนท์พลาซ่าเนี่ยเรื่องของความสะดวกสะอาดทำเลดีเนี่ยและความเฮงเนี่ยที่นี่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ
ถูกต้องที่สุดค่ะกรุณากดไลค์ค่ะ
ครบไหมคะ ว่าไง ขอบคุณค่ะ พี่
ขอบคุณค่ะ
มันเอาของหนูไปแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
พี่มันเอาของหนูไปแล้วเมื่อกี้1,000
ยินดีด้วยค่ะกับผู้เข้าประกวดหมายเลข17ค่ะ
หมายเลข17ค่ะ
นั่นคือหมายเลข5ได้รองอันดับที่1
ได้รับเงินสดด้วย
500 บาทแล้วถ้าได้รางวัลชนะเลิศพยายามสวยเสียชีวิตหรือเป็นเบาหวานใน1
ถูกปะ
ปีรองอันดับ1ต้องมาปฏิบัติภารกิจนะคะ
เชิญหมายเลข17และหมายเลข5 จูบปาก
ต้องมาลอกท่อดูดซ่วมให้กับตลาดอยุธยาของเรานะคะ
จูบปากสิจูบปากอยากเห็นอยากเห็นจูบปากพี่เปิดรับซองจูบสิจูบเถอะ
เดี๋ยวขอมอบให้ที่1ก่อนนะคะอายินดีค่ะเบอร์17
ช่วยถอยหลังไปเลยนะคะถอยหลังค่ะ
ก็ ต่อไปคุณเบิร์ตมอบซอง
ยินดีด้วยนะคะจังไรเต็มที่ยินดีด้วยค่ะ
ต่อไปแม่ค้าหอยทอดรับเงินสด500 บาทด้านนี้เลยค่ะ
เช้าอ๋อค่ะ
คุณแม่มีเรียนใช่ไหมลูกไม่มีเรียน
ลูกไม่มี
รางวัลขวัญใจประชาชนได้แก่หมายเลข
ปากส้มอ่ะชอบ
21ค่ะ
หมายเลข21ค่ะขวัญใจประชาชนค่ะ พร้อมเข้ารอบนี้ด้วยนะคะ สวยด้วย
แต่ต้องมาวัดแล้วจะเข้า5 คนหรือเปล่านะคะ
จะอยู่กับสื่อแบบเดี๋ยวคุณอะไรนะ คุณอาร์มด้านนี้ คุณอาร์มสูงเท่าไหร่คะ180เท่าไหร่186นะคะ เมาคุณอาร์ม ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ทอฟฟี่ขอบคุณคุณอามากนะคะ อยากเห็นผมและอยากล้างจาน
จันไรอ่ะ
เหมือนสกอตไบรท์เลิศเลิศ
รอบนี้เดี๋ยวเรายังไงคุณออฟให้กรรมการเลือก5ใช่ไหมคะแล้วค่อยถามในรอบสุดท้าย อ๋อโอเคนะครับกรรมการให้คะแนนนะคะความสวยเป็นคะแนนใจกัน
สิบน้ำหญิง
รางวัลแรกค่ะสำหรับชมเชยได้แก่หมายเลข9ค่ะ
หมายเลข9ค่ะ อุ้ยที่นี่จ่าย8รางวัลเลยนะฮะ ขอบคุณมากสำหรับอยุธยาไนท์บาซ่าค่ะคุณจุ๋มค่ะขอบคุณมากนะคะ8รางวัล เราให้โคมไฟกลับบ้านไปเลยค่ะ ขายไป299ช้อปปิ้งอิงระยะเลิศ
หมายเลข14
หมายเลข14รับซองจากแม่หญิงเพลินพิศ
ไม่หญิงเลไล
แม่หญิงอุทัย
ปัดเดี๋ยวนี้อโยธยาจะเป็นทุรยศ เห็นทีข้าจะต้องไปหาพี่เสมา
อ่ะประกาศเถอะอีเสาเสมา
หมายเลข21ค่ะ
21ค่ะ ได้ขวัญใจประชาชนด้วย
ได้ popular ด้วยนี่คะแนนเขาได้นะเขาได้ด้วยสูงด้วย
ค่ะ
ถ้าพูดถึงชมเชยก็คืออยู่ที่ 6นะที่6ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยลูก
ยิ้มหน่อยซื้อเรายิ้มด้วย
ยังไงก็ยินดีกับทุกๆท่านนะคะขอบคุณมากนะคะที่ร่วมสนุกกันวันนี้น้องๆสวยเยอะ
มีรางวัลเท่านี้นะคะ1 2 3 4 5ไม่มีเชิญค่ะ สักครู่สักครู่
5หมายเลขค่ะเดิน9มา1 9เลยนะคะ หมายเลข3ค่ะ
ฉันชอบท่าตกใจน้องเขามาก
หมายเลข4
หมายเลข4
หมายเลข7
หมายเลข7
หมายเลข20
หมายเลข20
และสุดท้ายนะคะ หมายเลข24ค่ะ
หมายเลข24
ถูกต้องใช่ไหมคะถูกต้อง ขอบคุณน้องๆผู้ประกวดทุกหมายเลขนะคะโอกาสหน้าร่วมสนุกกันใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือ5หมายเลขสุดท้ายนะคะ
เดี๋ยว21 14แล้วก็หนูอย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วยนะคะ
ชมเชยนะคะไม่เป็นไรลูก
เดี๋ยวลงไปก่อนพักผ่อนก่อนลูกเมื่อย
คะแนนใกล้เคียงกันห่างกันคะแนน2คะแนนเองนะคะนี่คือ5คนสุดท้ายแล้วนะคะ ถอยหลังลูกถอยหลัง ให้กรรมการได้ชมกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ
แจกแต่เงินนะฮะ
แจกดีจังเลยนะ นี่คือ5หมายเลขนะคะเดี๋ยวเดินอีกหนึ่งครั้งดีไหมคะ ขอเชิญพบกับหมายเลข3ค่ะ ขอเชิญเบอร์3เดินเลยค่ะ
หมายเลข3ฉัตรธนิกาอิสระภักดี
หมายเลข4ค่ะ
หมายเลข4โสภิดาสิริวัฒนานุกุล ตบมือกันปอกแปะง่วงแล้วเหรอคะ เอาถ่ายรูปกันอยู่
ถ้าแม่ตู่ขึ้นแม่ตู่ก็ต้องเข้ารอบ
เขารอบอะไร
เพราะแม่ตู่ต้องรำโนราโชว์ และรุ่นนี้ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยนะ เขาถึงมีเพลงโนราโนบราไง
หมายเลข 7อภิรนันท์โปสิยานนท์
หมายเลข7 เดี๋ยวนี้เจอแม่ตู่นานมากเลยนะปกติงานประกวดเธอจะเฮตลอด
เดี๋ยวเชิญเข้าที่เลยนะคะ
ลืมลูกสาวแล้วใช่ไหมล่ะ ลืมลูกสาวแล้วใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเรา ลูกสาวว่าลืม ใช่ไหมคุณแม่
ของปลอมคุณแม่
ใส่ทอง แต่อย่าให้หมาเห่านะขาด หมาเห่าขาด
วันนั้นก่อนนั่งหน้าพัดลมพัดลมกดเบอร์หนึ่งทองหลุดนะเป่าซะจบ
<laughs> ทองกระเด็นแล้วหาด้วยโมโหหาไม่เจอเนี่ย
หาไม่เจอด้วยพอหยิบปุ๊บแบนติดพื้น ต้องเอาสกอตเทปอะมาแปะ
หมายเลข 20
ไปให้ช่างทำใหม่
ทองกระเปลวเนี่ย
หมายเลข20ค่ะ
หมายเลข20ค่ะนันนภัสสิริพัฒสอน
และสุดท้ายหมายเลข24นะคะ
หมายเลข24วราพรพรหมเทพ ตอนนี้รอผลจากท่านคณะกรรมการง่วงนะคะอาจารย์ตี้ดิฉันง่วง อาจารย์ตี้ รับประทานเสร็จขี้แตกง่วงนอนครบเลยนะคะ3อย่าง
อีกสักครู่เราจะทราบผลนะคะ
เรามีอะไรทำอีกไหมเนี่ย เราไม่มีอะไรทำเราทักทายประชาชนดีกว่าพี่โบสบายดีนะคะ
ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญหมายเลข5และหมายเลข17บนเวทีนะคะ
เรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญหมายเลข5และหมายเลข17บนเวทีนะคะ เราเชิญทั้งสองท่านขึ้นมากล่าวอะไรสักเล็กน้อย เราเชิญทั้งสองท่านขึ้นบนเวทีขอเสียงตบมือต้อนรับเธอค่ะ
มาแล้วค่ะรองพยายามสวยและรองนะคะ นี่คือหมายเลข5และหมายเลข7
ขึ้นมาแล้วนะคะ
ขึ้นมาแล้ว
ขอเชิญลงได้เลยค่ะ
เชิญลงฝั่งนู้นเลยค่ะเชิญลงฝั่งนู้นค่ะ
เชิญลงฝั่ง
เชิญลงฝั่งนู้นค่ะเชิญลงค่ะเชิญลง
เชิญลงได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะเชิญลงค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เราเชิญมาแค่นี้ขอบคุณมาก
มาแค่นี้มาแค่นี้ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะลงดีๆนะคะลงดีๆระวังระวังถือถ้วยถือป้ายมาลงดีๆนะคะ
ขอเชิญเบอร์5ตรงนี้นิดนึงค่ะเบอร์ 5 ตรงนี้ค่ะข้างหน้านี้ค่ะ
ตรงไหนคะตรงไหน เชิญเลยค่ะด้านหน้าค่ะด้านหน้า
มีคนฝากของมาให้เอาไปทานได้เลยนะคะ
ค่ะเคฟค่ะเคฟอร่อยมาก
เค้กทานเยอะๆนะคะเมื่อกี้มันหล่นเบิร์ดมันเหยียบทานได้
<laughs>
ขอบคุณมากค่ะทานได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
มันหล่นแต่เหยียบข้างนอกเหยียบบนถุงพลาสติกไม่ได้เหยียบข้างในได้
เลยไปนิดหน่อยปลายเท้าปลายเท้า
ขอเชิญเบอร์17ค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญเบอร์17นะคะปีนขื่อค่ะปีนขื่อ
<laughs> ยิ้มหวานให้กรรมการด้วยยิ้มหวานด้วยเดินผ่าน
คนไหนสวยสุดกรรมการคนไหนสวยสุดยื่นหน้าไปสิง
ยืนหน้า
ยื่นหน้าไปสิง ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีอะไรอีกไหมฮะ
น่ารักมากเลย
ตอนนี้เหลือแต่พี่ทอฟฟี่อย่างเดียวแล้วที่เราจะมุ่งตรงไป รอผลคะแนนสักแป๊บหนึ่งนะฮะ
นะคะเราให้น้องๆเดินอีกหนึ่งครั้งดีไหมคะ หาเก้าอี้ดีไหมให้น้องเขานั่ง
ขอเก้าอี้5ตัวค่ะ
เด็กๆขอเก้าอี้5ตัวให้นางงามนั่ง
ขอเก้าอี้ 5ตัวค่ะก็ขอเก้าอี้5 ตัวค่ะ
อันดับที่ 4ค่ะได้แก่หมายเลข20ค่ะ
หมายเลข20ค่ะ
มอบเงินด้วยนะคะ
ใช่ไหมเนี่ย อ๋อพี่เอ ฮะ
ต่อไปรองอันดับที่3นะคะได้เงินสด 2,000 บาทนะคะ กรรมการหมายเลข2เบอร์2ที่เขียนไว้
เรียนเชิญนะคะอาจารย์ณัฐฐาพิชยาทองอยู่ค่ะอาจารย์ภาคพิเศษมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต
และรองอันดับที่3ค่ะได้แก่หมายเลข หมายเลข4ค่ะ
หมายเลข4นะคะ
ตอนนี้เหลือ3ท่านเบอร์3เบอร์7และเบอร์24นะคะ
อาจารย์ตีมอบไปเงินด้วยนะคะ
และรองอันดับที่2นะคะได้เงินสด 3,000 บาทนะคะกรรมการเบอร์1นะคะ
เรียนเชิญนะคะคุณอัจฉริยาแป้นจันทร์ค่ะร้านสารรักเวดดิ้งสตูดิโอเป็นผู้มอบรางวัลนะคะ
ทุกรางวัลคะแนนเงินเท่ากันรางวัลเท่ากันแล้วคะแนนใกล้เคียงกันตัดสินยากมากกรรมการต้องวนกันหลายรอบเพราะฉะนั้นใครได้ที่1 2 3 4 5ไม่ต้องเสียใจนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เราตัดสินด้วยความยุติธรรมแล้วนะคะ
ค่ะ
และรองชนะเลิศอันดับที่2ได้เงินสด 3,000 บาทนะคะได้แก่หมายเลข3ค่ะ
หมายเลข3นะคะ หมายเลข3นะคะ
อีก2ท่านนะคะคือหมายเลข7และหมายเลข24นะคะ
ค่ะสีชมพูเหมือนกันเลย เราให้สองท่านนี้
ผู้มอบรางวัลรองอันดับที่1นะคะกรรมการเบอร์4นะคะเบอร์4
สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะเรียนเชิญอาจารย์ชัยศึกเจตกรนะคะ
และรางวัลชนะเลิศนะคะเบอร์หมายเลข5นะคะ
ผู้อำนวยการการศึกษาระบบทางไกลมหาวิทยาลัยพิษณุโลกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
และรางวัลชนะเลิศนะคะ ผู้มอบคือ
ค่ะรางวัลชนะเลิศคุณปิยฉัตรหวังเจริญค่ะผู้จัดการทั่วไปอยุธยาไนท์พลาซ่าค่ะ
เราจะประกาศรองอันดับที่1นะคะหมายเลขที่ประกาศนั่นคือผู้ได้รางวัลชนะเลิศค่ะรองอันดับที่1ได้เงินสด 4,000 บาทรางวัลชนะเลิศได้เงินสด 5,000 บาทและรองอันดับที่1ได้แก่ รองอันดับที่1หมายเลข24ค่ะ
หมายเลข24นะคะ
นั่นคือหมายเลข7ได้รางวัลชนะเลิศนะคะยินดีกับทั้งสองท่านค่ะ และรางวัลชนะเลิศนะคะเรียนเชิญคุณปิยฉัตรหวังเจริญนะคะ
อยู่ด้านบนแล้วนะฮะ
มอบรางวัลนะคะ
ค่ะ สามารถติดตามชมภาพการประกวดได้นะครับเว็บไซต์ missladyboy.com ค่ะ TV Pool Channel นะคะ angie.com ค่ะ
missladyboy.com ค่ะ วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์เราทุกท่านไม่ว่าจะเป็นสารลักเวดดิ้งสตูดิโอแล้วก็ไลล่าบิวตี้นะคะ
ถูกต้องนะครับ หนูไปรับรางวัลสิลูก หันหน้าออกสื่อเลย
ตอนนี้ขอเชิญสื่อมวลชนถ่ายภาพได้เลยนะคะยินดีกับน้องหมายเลข7ด้วย
นะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากทีเดียวนะคะสำหรับอยุธยาไนท์พลาซ่าค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะมาช้อปปิ้งกันมาซื้อของมาจองพื้นที่กันได้
ค่ะ ไลล่าบิวตี้นะคะแล้วก็สารลักเวดดิ้งสตูดิโอนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์
เดี๋ยวเชิญคณะกรรมการยืนด้านหลังถ่ายภาพร่วมกันเลยนะคะ
18 Up นะคะ เชิญพี่ท็อฟฟี่ด้านบนด้วยนะคะเชิญค่ะ
เชิญคุณท็อฟฟี่ค่ะถ่ายภาพเป็นเกียรติด้วยนะคะ บิ๊กกั๊กวางก่อนก็ได้นะคะ
เชิญพยานสวยด้วยนะคะแล้วก็เชิญเรา
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
กลับบ้านแล้วซีโอ
เป็นพี่น้องกันเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรเป็นพี่น้องกันเหรอ
ห้าคนค่ะขอห้าคนก่อนได้ปะ
ขอ
ขอห้าคนก่อนค่ะ
1 2 3 1 2 3
เข้าไปใกล้อีกหน่อย ไม่ได้ค่ะต้องเอามือออกค่ะ